วันนี้ครูมาชวนคุยเรื่องอะไรดี หลายคนนะคะ คงจะเคยสูญเสียอะไรที่คาดหวังไว้ในใจไปอย่างเช่นอะไร ความรักคบกันมาดีๆก็เลิกกัน ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพยายามตั้งเท่าไหร่ ทำไมมันถึงไม่ดีขึ้น แล้วทำไมถึงต้อง ขาดจากความสัมพันธ์นั้น หรือเสียความสัมพันธ์นั้นไป หรือหน้าที่การงานที่คุณคาดหวัง สุดท้ายแล้วคุณพยายามตั้งมากมาย แล้วคุณก็สูญเสียมันไป สุดท้ายแล้วเรื่องพวกนี้ เวลาที่คุณสูญเสียมันไป คุณเกิดความรู้สึกยังไง คุณเกิดความรู้สึกว่าตัวฉันไม่ดีพอหรือเปล่า ฉันถึงได้สูญเสียสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิต ฉันไม่สามารถที่จะยึดสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจได้นะคะ นี่แหละความรู้สึกของคนทั่วไป เวลาสูญเสียอะไรต่างๆออกไปจากชีวิต สิ่งที่เราคาดหวัง แล้วเรามักจะโทษตัวเองว่าเราไม่ดีหรือเปล่า เราไม่คู่ควรหรือเปล่า ถึงได้สูญเสียมันไป ครูอยากจะเอาประเด็นนี้มาพูดนะคะว่าจริงๆแล้วการที่เราเนี่ยสูญเสียอะไรต่างๆในชีวิตไปเนี่ยในทุกๆเรื่องนะคะ มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีนะคะ ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไปในวันนี้ วันหนึ่งคุณจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา อย่างที่เขาบอกว่าบางครั้ง เรื่องพวกนี้มันเป็นบททดสอบในชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไป คุณสามารถมองมันในแง่ดีได้เสมอ เหมือนกับถ้าคุณสูญเสียความรักไป คุณต้องเลิก จากความรักที่คุณมีอยู่นะคะ คุณก็แค่คิดว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ หรือคุณสูญเสียหน้าที่การงานที่ดีไปณปัจจุบัน คุณก็จะได้ หน้าที่การงานที่ดีกว่า เงินเดือนดีกว่าเข้ามาแทน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครูพูดจากประสบการณ์ของครูเองนะคะว่ามันเป็นจริงนะคะ มันแค่เป็นบททดสอบเข้ามา หรือเราจะเรียกในภาษาของเชิงจิตวิญญาณก็คือจักรวาลกำลังทดสอบเราอยู่นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณ ที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีเสมอ เพราะมันทำให้คุณเติบโตขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่ามาทดแทนนะคะ อย่างประสบการณ์ในเรื่องของความรักของครูนะคะ ที่ครูสูญเสียความรักไปนะคะ สุดท้ายแล้วครูก็ได้เจอคนที่ดีกว่า คนที่เหมาะสมกับเรามากกว่า ในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งครูเคยสูญเสียไป หรือแม้แต่เรื่องของงานนะคะ ครูเคยที่จะรู้สึกไม่ดีกับงานที่ครูทำ ครูก็เลือกที่จะสละมันออกไปจากชีวิต โดยการออกไปหางานอื่นๆทำที่ดีกว่านี้ แล้วสิ่งที่ได้มามันก็ดีกว่ามากๆ ทำให้ครูนึกย้อนไปถึงว่าสิ่งที่ครูสูญเสียไป มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องสูญเสียตลอดไป สิ่งที่ชีวิตหรือจักรวาลหรือเรื่องของพลังงานต่างๆ ที่เขาจะตอบแทนเราเนี่ย เราจะได้สิ่งที่ดีกว่าทดแทนมาเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นครูอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ เวลาที่คุณสูญเสียอะไรไปก็แล้วแต่ อย่าไปคิดลบๆในชีวิตของตัวเองนะคะ ว่าเราไม่ดีพอ ตีอกชกตัวว่าตัวเราไม่ดีพอจึงสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป มันเป็นแค่จังหวะชีวิตที่เรากำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีกว่า รับรองว่าให้คุณรอดูว่าสิ่งที่มาทดแทนให้คุณ มันดีกว่าสิ่งที่คุณเสียไปแน่นอน อย่างที่เขาบอกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอ เพราะฉะนั้นหมั่นรักษา ไวเบรชั่น หรือพลังงานในตัวคุณให้มันเป็นพลังงานที่ดีอยู่เสมอ แล้วพลังงานที่ดีที่คุณมี มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีมาทดแทนนะคะ ขอบคุณค่ะ